ผมนายกิตภาส สตาร์สิทธิ์ครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสี่เลขที่สิบห้าครับ
สวัสดีครับ ผมนายศักรพลเอราวัณม ห้าทับสามเลขที่สิบครับ
ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้นำสารละลายไฮโดรคลอริกสองโมล นะครับ มาละลายใส่น้ำสิบลูกบาศก์เดซิเมตร จะได้สารละลาย ศูนย์จุดสอง โมลต่อ ลูกบาศก์เดซิเมตร ขั้นตอนที่สองนะครับ ให้นำจุกคอกนะครับ ที่พอดีกับ ขนาดของถ้วยตวง นะครับ มากรีดเป็นร่องเล็กๆนะครับ เพื่อให้ของเหลวไหลผ่าน แล้วก็กรีดตรงกลางนะครับ เพื่อเป็นที่เสียบของ ลวดแมกนีเซียมครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ นำลวดแมกนีเซียมนะครับ มาตัด สิบเซนติเมตร มาตัด สิบเซนติเมตรเสร็จแล้ว ขด ขดเป็นวงกลม นะครับ แล้วนำเสียบกับจุกคอก
โอเค
พอเสียบเสร็จแล้วนะครับ จากนั้น ให้ ปิดปากกระบอกตวง อย่างนี้นะครับ ตอนที่สี่นะครับ ให้นำน้ำใส่บีกเกอร์ ห้าสิบ ลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับ แล้วนำจุก กับถ้วยตวงนะครับ ที่เตรียมเอาไว้ คว่ำลงไปนะครับ แดนซูมเข้ามาใกล้ๆจะเกิดปฏิกิริยาเป็นฟองอย่างนี้นะครับ ข้างในมีแก๊ส ไหลผ่าน จากการจับเวลาของเรานะครับ ขณะที่ปฏิกิริยาตั้งแต่เลขหนึ่ง เริ่มลดลงไป ตอนนี้ก็ กำลังจะเสร็จสิ้นปฏิกิริยาแล้วครับ เห็นฟองไหมเห็นฟองไหม
เห็นเห็นชัดแจ๋วเลย
จากนั้นนะครับหยุด ตรงขณะที่กำลังถึงลวดแมกนีเซียมนะครับ ครับ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จ แล้วนะครับวิธีการทดลองปฏิกิริยาระหว่าง ลวดแมกนีเซียมกับสารไฮโดรคลอริก